ก่อนเอาก่อนเนี่ย
ไอ้ยังได้ไอ้ยังล่ะ
เอามาซอยกันมาซอยกันกรรมการเนาะมา
เอา อันนี้ทั้งหมด
ครับครับสาธุสาธุสาธุได้บุญน้ำกันครับ
นี่แหละ เอานะครับเด้อเป็นเจ้าภาพเด้อแม่เด้อเจ้าภาพบูชาแผ่นทองด้วยกันนะครับ
เอามอบ ครับ มื่อนี้ก็ถือว่าขึ้นบุญให้พี่น้องเฮาเนาะ
เดี๋ยวนี้หมอลำมันใกล้สังกะสีใกล้แตกแล้ว 30 ไร
เอาถ่ายรูปถ่ายรูปไว้มอบ
นะครับหมอลำมันก็ไป30 ไรใกล้ติดแตกแล้ว
มอบ ถ่ายรูปเลยถ่ายรูปเลยมอบมาเลย
ใกล้ติดแตกแล้ว
รางวัลใหญ่ๆที่หนึ่งไปแล้วชัยโย
ชัยโย
สาธุสาธุ
อะไรล่ะเป็นที่หนึ่งน่ะไอ้ยังล่ะ ไอ้ยังล่ะ พระยายถาวร
กระทะไม่ยังพูดว่า กระทะบอกไงกระทะบนไฟฟ้า
อ๋อ
ได้ฮอดฟ้อยว่านี่เงื่อนหกหลาย เอา มีมัดทุกอย่างอยู่นี่
เอา
มีฮอดเตาฮอดทาน
เนี่ย
ฮอดไฟแช็ก
เนี่ยเอา
มีมดสอยดาวเปิดออกได้ เอาจิตมุ่งมั่น
ไปเมื่อเดียวกับ เขียนเบียร์อยู่ด้วยเนี่ยจากกระถางนี้ก็เขียนออกไปนะตุ๊กตาอย่างนั้น ไดโนเสาร์ก็ว่าออกไป
พอเพิ่นได้ไม่ควรแล้วหรือว่าป้าเพิ่นไหววัดเลยอยู่สั่น
ดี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 
จับไม่ได้นะ
เอาโอ้โห
คือไม่ หมอหุงข้าวเผาไปแล้ว ยังหลายอยู่
บ่แม่นไดโนเสาร์ก็ยังอยู่นั่น เขียงใหญ่ก็ยังกันนึงอยู่นั่น
จับไม่ได้จับไม่ได้เอาไปแล้ว
เอาพี่น้องนะครับเอาเงินใส่ตู้เลยนะครับตามศรัทธาของพี่น้องเรา
ครับเอาบางรางวัลอาจจะที่กันนะครับ
วันนี้มีมวยฟรีนะครับมีมวยฟรีนะครับ
ต้องจับไม้ครับเพราะว่ารางวัลบางอย่างมันสลับกันเนาะครับ
17คู่เริ่มเลยเริ่มมวยฟรี
เอาไปเอาครับมาครับมารางวัลกันเมื่อแล้วนะครับ
ร่วมทำบุญทำทานโมทนาสาธุการนำเป็นบุญเป็นกุศลของเขา
เพราะว่า มือท้ายนะครับมือท้ายแล้วรางวัลก็ได้หมดครับปล่อยหมดเลย
เนาะนะครับ ร่วมทำบุญนำ
เอาคุณพ่ออาจารย์
เอาบอกว่าในบอกว่าในบ้าไว้บ่มาบ่
เพื่อนพ่อ เอา 20 บาทครับ20 บาท แวะเข้ามาเรียกแถวเข้ามาครับเบื้องดีกรรมการเข้าซอยกัน
เอาร่วมทำบุญนำ
มันหย่ำได้บ่ล่ะนั่นน่ะ
ซอยกันซอยกันครับคนละเบอร์คนละบัก
พระอาจารย์สำราญมันบ่ใครสู่ดอกเดียวนี่ วันยัน
ถอยขัดหม้อ
เพิ่นเทศ
จับไปจับไป
เพิ่นได้เทศจนว่าเพิ่นเสียงแล้ว
มันหย่ำได้บ่ล่ะบ่เอาสิเนาะ
เอาเลยซับอีกละพื้นครับ
มันหย่ำง่าย
เอารวมเป็นเจ้าภาพนะครับบูชา
เออเอา ใส่เก่า
สารมาเอาหมอนเด้อ
แผ่นทองด้วยเด้ อ
นะ
รวมเป็นเจ้าภาพจากบาท108เอาเงินใส่ตู้เลยนะครับ
เปลี่ยน
ไปยัง
รวมทั้งหมดน้ำกัน
เปลี่ยนเงิน
เปลี่ยนเงินมาต้อง
เชิญครับเชิญพี่น้องเฮาครับ
เราโมทนาสาธุการนำ
แวะเข้ามาแวะเข้ามาฝาก กองบุญกับท่านสอยดาวการกุศลนะครับ อันนี้โฉนดที่ดินครับอันนี้ก็ทำบุญเลยนะครับเด้อ
เอาหางเครื่องยังไงก็ออกตะเวนครับแต่นอกบ้านเนาะ
ใช้โฉนด ให้ออกไปโฉนดให้ความที่ดินครับ
บอกว่าจะพาออกหาทุ่มถึงทุ่มละเอาออกแล้วอีนี่ละ
เชิญครับเชิญครับ คนละเล็กละน้อย
พ้นแล้วก็เลี้ยวไปเก็บยามยามเลย
โอ้ ดวงดีเว้ย เอาปีหน้าพาไม่มาพอกันอีกเด้อปีหน้าแล้ววันนี้ออกอีกครับนี่ตลอด
แล้วก็ เอาแล้วว่าใจก็เฉียงก็เลย
ครับครับครับพี่
เอาร่วมทำบุญทำทานเด้อพี่น้องเด้
เอาแวะเข้ามาแวะเข้ามาเบอร์อะไรเอ่ย
อ
แต่ว่าจะถ้าบุญแม่เลย เอายกขึ้นก็หยอดตู้กันอันหนึ่ง บาทครับหยอดตู้ให้มาจับต้อง
หยอดตู้เลยนะครับหยอดตู้หยอดตู้เลย
ตู้
หยอดตู้ตู้นะครับ
เอาจับเลย
ตู้ หยอดทางหยอดตู้
เดี๋ยว ครับ เดี๋ยว จับเลย เอาอยู่เลยจับเลย
เอา
บัตรหนึ่งบัตร
เอาพร้อมน้ำมนต์
เนี่ยจะบาทเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง
บอกกูยายผีบอกยายว่ากินให้เบิดเลย
มามามา
มันว่า เอาไป
หนึ่งกระสอบ
เอาไปกินก๋วยเตี๋ยวนะจ๊ะ
มาที่พ่อนี่
ก๋วยเตี๋ยวนะจ๊ะ
โอ้ยใช่
เอาไปกิน
แล้ว
ใช่เมาหวยเลยว่าแล้ว
แล้วมันใกล้แล้ว
รู้สึกยังหัวเขาไม่เคยกินก๋วยเตี๋ยวสิ
เอาพี่น้อง
โอ้ยอิ่มบ่เอา
เลี้ยงแถวเลย
เอาว่าเป็นยังนะครับ
ใจเย็นเอาใจเย็นเอาหยอดลงตู้บุญตู้บุญครับนี่เลย
ตู้บุญตู้บุญนะจ๊ะ
บุญตู้บุญ
ตู้บุญน้ำกันโมทนาสาธุกันน้ำ
หยอดเลยครับ
เอา ตู้บุญ เอาไว้นี่ครับเอา ความสุขความเจริญนั่นแหละเด้อมีความสุขความเจริญปรารถนาที่ไหนขอให้ได้สิ่งนั้นสวัสดีครับโอ้ยเห็นตาเห็นตายังไงก็ลูกรอเพื่อเขาเนาะเอาเพื่อส่งเพื่อเสา เอาว่าที่ยี่ดีไรพี่น้องเขาบูชาเป็นท่องเราพระ นี่ ครับผม
ไปทางเขาได้
เห็นลงท่านในเก่าทุกคน เห็นเก่าเลยเนาะ สวดโมทนาสาธุการคือเก่าคือเก่าเลยนะ
หนึ่งบัตร สองบัตรไปจับทั้งหมดนะจับฉลาก
ยาวอยู่ด้วย
สามบาทสาธุ
เสียงมันดัง
สาธุ
เอาเขียนชื่ออะไรเขียนชื่อ
จับทั้งผิดละ
นี่ต้องเขียนชื่อ
จับเลย
จับเลยลงนี่เอา ร่วมโมทนาด้วยเขียนว่า
ครับวัดหนึ่งมาเด้อ
เอา
สามวัดสามวัด
ทำบุญแล้วมีความสุขความเจริญปรารถนาสิ่งใดขอให้สมความปรารถนานะครับ
ขอบคุณ สามวัด สาม
ชีวิตน้ำมันเคยจะไหนเคยถึงเรียกคนเดิน นี่ให้ว่าบอกให้ว่าบอกเลย
เอา
บอก
นี่
หกลูก
สามวัดสามวัด
ฝ่ายสงฆ์ สำหรับฝ่ายฆราวาส ท่าน ใจนะครับ นายก นายอำเภอห้วยเม็ก นะครับเป็นประธานฝ่ายฆราวาส มาร่วมจัดงานพร้อมด้วยคณะกรรมการมูลนิธิพระธาตุพนมจำลองห้วยเม็กทุกคน และท่านนายกเทศมนตรี ทุกตำบล ทุกแห่ง ทุกแห่ง และก็ยังท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบล ทุกตำบลทุกแห่งในเขตอำเภอห้วยเม็ก และเจ้าหน้าที่ส่วนราชการทุกภาคส่วน และกำนันผู้ใหญ่บ้าน กำนันทุกตำบลและผู้ใหญ่บ้านทุกหมู่